สวัสดีค่ะ Majia Clinic ค่ะ วันนี้มีเคสที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ มาพบกับท่านคุณลุงปุณคงยิ่งหานะคะ มาพร้อมคุณป้านะคะซึ่งเป็นภรรยาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มานำเสนอเคสนี้นะคะ ที่คุณลุงเป็นอะไรมานะคะ มีอาการอะไรมานะคะ
เป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์นะคะ
เส้นโลหิตตีบ
เส้นโลหิตตีบค่ะเดินไม่ได้เลยเนาะ
เดินครับ
ตอนมายังไงเอ่ยครั้งแรกที่มาเลย
มาตอนครั้งแรกมาก็เดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นเข้ามา
คุณป้าเป็นคนพามานะคะวันนั้นพยาบาลก็ช่วยกันนะคะ พาขึ้นรถเข็นมาเข้ามาในคลินิกนะคะแล้วก็คุณลุงฝังไปหลายครั้งแล้วเนาะ ฝังไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ฝังครั้งที่เท่าไหร่นะถึงว่าเดินได้
ครับ ครั้งที่สามขยับตัวเดินได้ครับ
ฝังไป2 ครั้งแล้วครั้งที่3เดินมาเองเนาะถูกต้องไหมคะ
ครับครับ ครับผม
นะคะฝังครั้งที่3เอง2-3 ครั้งเองเนาะแล้วก็เดินมาได้ตอนนี้คุณลุงเดินได้แล้วยืนได้ตอนแรกยกแขนยกขาไม่ได้เลยตอนนี้ให้คุณลุงดูนิดนึงยกให้คุณท่านผู้ชมดูนิดนึงยืนนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
นิดนึงนะคะตอนนี้เดินได้แล้วนะคะยกขายกแขนได้แล้วเนาะคุณลุงเชิญนั่งค่ะ ค่ะเป็นเคสที่น่าสนใจนะคะแล้วก็แพทย์แผนจีนของเราเป็นแพทย์ทางเลือกนะคะรักษาได้อายุรกรรมทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดไมเกรนนอนไม่หลับ ภูมิแพ้นะคะปวดประจำเดือน โรคอัมพฤกษ์อัมพาตพวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะสามารถเข้ามาปรึกษาที่คลินิกของเราได้นะคะ Majia Clinic สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ